สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเมนูแกงหน่อไม้ส้มใส่หมูสามชั้นกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็นำพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปคั่วให้เหลืองหอมเลยนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดให้เข้ากันเลยนะครับไฟกลางนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ จนเริ่มสุกดีพอประมาณนะครับทุกคน วันนี้เราจะใช้พริกสดกับพริกแห้งนะครับ แล้วเราจะทำแบบเป็นน้ำเอาไว้ราดข้าวนะครับทำเป็นแกงนั่นเองนะครับทุกคน ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาผัดไปสักครู่เพื่อให้หมูสุกดีนะครับ เมนูของหน่อไม้ส้มก็เป็นเมนูโปรดของ channel พ่อบ้านตาเหลือกเลยนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปพอท่วมหมูนะครับ ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรม ซอสฝาเหลืองซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสตามด้วยแป้งนัวแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันดี แล้วก็ชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยนะครับ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนึงนะครับทุกคน วันนี้เราได้หน่อไม้ส้มเส้นเล็กมานะครับ ดูสวยงามน่ากินก็เลยอยากได้เป็นแกงมีน้ำเยอะๆเอาไว้ราดข้าวนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อผัดให้เส้นหน่อไม้นั้นแตกตัวออกจากกันนะครับ ไม่จับตัวเป็นก้อนและดูน่ากินนะครับ และก็เติมน้ำลงไปเพิ่มปริมาณนะครับ ทุกคน หลังจากนั้นก็ปิดฝาลงไปให้เดือดนะครับ ให้น้ำงวดดีนะครับ ทุกคน ความแห้งก็ตามชอบเลยนะครับ เปิดฝามาแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ เติมใบกระเพราลงไปแบบนี้เลยนะครับ ใส่ไปเยอะๆได้เลยนะครับ หอมมากนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาผัดไม่นานนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงหน่อไม้ส้มหมูสามชั้นหอมๆได้แล้วนะครับ ทุกคน เมนูกับข้าวรสดีกับแกล้มรสเด็ดนะครับ มานะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ
แซ่บ